รัฐบาลนี้เรามีความตั้งใจครับเราจะเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นที่ตั้ง
ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ในการทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้น
ไทม์ไลน์สองปีนายกสองคนเนี่ยเราทำได้ผลักดันนโยบายออกมาหลักๆเนี่ยสามสิบเอ็ดข้อถ้าถามผมอันนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วคือหลายๆอย่างเราทำได้รวดเร็วกว่ารัฐบาลปกติมาก เราจะทำการยกเครื่องพรรคเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราสามารถยกเครื่องพรรคการเมืองเพื่อไทยได้เนี่ยเราก็สามารถยกเครื่องประเทศไทยได้สร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน Entertainment Complex Land Bridge ยี่สิบ บาทตลอดสายรถไฟความเร็วสูง ดี เอ็น เอ ของชินวัตรเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการผลักดันแนวคิดในการวางพื้นฐานของพรรคแต่มันก็มีตระกูลใหญ่ๆอื่นอยู่ต้องเยอะจึงรุ่งเรืองกิจก็อยู่กับเราอมรวิวัฒน์ก็อยู่กับเราผมคิดว่าด้วยด้วยความพยายามแล้วก็ความเชื่อมั่นความศรัทธาที่ที่เราจะทำในช่วงทั้งตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนเลือกตั้งผมคิดว่าเราจะอยู่ในจุดที่สามารถตัดสินใจได้ดีกว่ารอบที่แล้ว ก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นสถาบันการเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับเรามีผู้มีความรู้ผู้มีประสบการณ์มากในขณะเดียวกันเราก็มีคนรุ่นใหม่ๆซึ่งได้มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพมากมายนะครับทีนี้พรรคก็ต้องหาใครสักคนที่สามารถเป็นจุดสมดุลที่จะสามารถดึงพลังที่เป็นพลังที่เราเก่าเก็บสะสมมานานกับพลังรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาอย่างที่พรรคได้มีการสื่อสารไปครับผมเราจะทำการยกเครื่องพรรคเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราสามารถยกเครื่องพรรคการเมืองเพื่อไทยได้เนี่ยเราก็จะสามารถยกเครื่องประเทศไทยได้เปลี่ยนประเทศไทยได้ผลักดันประเทศได้ข้างหน้านะครับผม ผมมีประสบการณ์ทำงานจริงมาในภาคธุรกิจนะครับผมทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานเป็นฝ่ายบริหารของรัฐบาลมีโอกาสได้ผลักดันนโยบายใหญ่ๆอย่าง Entertainment Complex ยี่สิบ บาทตลอดสาย Land Bridge พรบสมรสเท่าเทียมพรบอำนวยความสะดวกการให้บริการภาครัฐก็เลยคิดว่าหลายๆอย่างตรงนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่ดีสามารถเอาความรู้ที่เกิดขึ้นจริงในภาคธุรกิจที่ประชาชนต้องพบจริงๆนะครับบวกกับประสบการณ์ในการบริหารประสบการณ์ในการขับเคลื่อนนโยบายจริงๆเอามาผสมกันก็ผมคิดว่าจากจุดนั้นก็เลยทางพรรคก็เลยมองเห็นว่าน่าจะประสบการณ์ตรงนั้นมาช่วยผลักดันการสื่อสารของพรรคได้ครับ ผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่านี้ครับผมผมคิดว่าอย่างที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นสถาบันการเมืองที่อยู่มานานแน่นอนเครื่องยนต์ที่มันถูกใช้มายาวนานก็อาจจะมีการอ่อนล้าบ้างนะครับอาจจะมีการตามไม่ทันกระแสใหม่ๆบ้างนะครับแต่เราก็พร้อมที่จะปรับตัวอย่างที่บอกว่าเราต้องทำให้เต็มที่เราต้องสำนึกอยู่เสมอว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้เพราะฉะนั้นคำว่ายกเครื่องอาจจะไม่ได้แปลว่าพังซะทีเดียวแต่แค่ปรับตัวให้มันดีขึ้นกว่าเดิมปรับตัวให้มันทันสมัยปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์มากกว่าเดิมมากกว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการสื่อสารที่อาจจะทำให้พอมันมีเสียงต่อต้านเสียงอะไรมาก็เลยทำทำให้เราแบบขยับยาก อย่างเช่น Entertainment Complex อย่างเงี้ยเราก็เปิดตัวมาด้วย Entertainment Complex เลยใช่ไหมครับก็ด้วยความคิดที่ว่าเอ้ยตัว Entertainment Complex เนี่ยคนน่าจะรู้จักมันดีอยู่แล้ว เพราะว่าคนน่าจะมีประสบการณ์อยู่ในสิงคโปร์เคยไปมาเก๊าเคยไปหลายๆประเทศมาแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วคนไทยอาจจะยังไม่เห็นภาพตรงนั้น แล้วพอมีคนที่ไม่เห็นด้วยออกมาพยายามจะป้ายสีให้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นสิ่งสกปรกไปหมดป้ายสีว่ามันจะเป็นการฟอกเงินไปหมด ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่ ฉะนั้นเราก็ต้องการการลงทุนขนาดใหญ่เข้ามาเพื่อสร้าง infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานในการท่องเที่ยวขนาดใหญ่ หนึ่งในข้อที่ยกเครื่องเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการบริหารงานสภาใช่ไหมครับที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับว่าการบริหารงานฝั่งนิติบัญญัติฝั่งบริหาร แล้วก็ฝั่งสื่อสารของพรรคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ sync กันอย่างอย่างอย่างที่มันควรจะเป็นเนาะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะยกเครื่องก็คือตรงนี้แหละครับผมผมคิดว่าพรรคก็ถอดบทเรียนนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่เนี่ยเราควรจะต้องมีการเล่าก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วเรามองเห็นปัญหาอะไรในสังคมบ้างในสภาพเศรษฐกิจบ้างในการท่องเที่ยวบ้างในภาคอุตสาหกรรมในภาคการลงทุนบ้าง ถึงจะมาถึงสิ่งที่เราพยายามจะตอบเป็นนโยบายออกไป เพราะฉะนั้นแนวทางการสื่อสารของผมเนี่ยช่วงนี้มันก็จะเป็นการตอบโต้หน่อย แต่ว่า going forward เนี่ยหรือไปข้างหน้าเนี่ยผมจะเริ่มนำสังคมหรือพยายามเชิญชวนให้ภาคสังคมและภาคสื่อมวลชนเนี่ยเริ่มมาพูดคุยกันถึงปัญหา แล้วเราถึงจะเอานโยบายมาตอบตรงนี้ครับผม ผมคิดว่าด้วยด้วยไทม์ไลน์สองปีนายกสองคนเนี่ยเราทำได้นโยบายผลักดันนโยบายออกมา หลักๆเนี่ยสามสิบเอ็ดข้อเนี่ยถ้าถามผมอันนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จแล้ว คือหลายๆอย่างเราทำได้รวดเร็วกว่ารัฐบาลปกติมากนะครับผมส่วนเรื่องที่อะไรที่ล้มเหลวก็อย่างที่ผมเรียนมันก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะยกเครื่องครับผมจะเรียกว่าล้มเหลวก็ได้ แต่ผมก็ไม่อยากจะมองว่ามันล้มเหลวซะทีเดียวมันคืออาจจะทำได้ไม่เต็มศักยภาพซะเต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะยกเครื่องหนึ่งในนั้นคือเรื่องการสื่อสารหนึ่งในนั้นคือการประสานงานระหว่างการทำงานระหว่างองค์คาพยพต่างๆครับ ก็มันจะเป็นจุดสมดุลกันนะครับผมคราวที่แล้วเราก็มีคอมเมนต์ว่าโหนโยบายยากจังเลยเนี่ย Digital Wallet Entertainment Complex ยี่สิบ บาทตลอดสาย Land Bridge เนี่ยประชาชนมันอาจจะจับต้องไม่ได้ ฉะนั้นมันก็อาจจะ back to basic ส่วนหนึ่งที่ท่านหัวหน้าได้เปิดมาแล้วก็คือสร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน นั่นก็คือจับที่ตัวความต้องการที่เป็นความต้องการมาตรฐานของประชาชนทั่วไปเข้าถึงประชาชนง่ายที่สุดนะครับแต่เราก็ยังมีนโยบายเรือธงที่จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็น negative income tax นะครับผม Entertainment Complex Land Bridge ยี่สิบ บาทตลอดสายพวกนี้รถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่พรบรางการทำยังไงให้ยกระดับโลจิสติกไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่ แต่มันก็จะมีนโยบายอีกเซตหนึ่งเพื่อทำให้สื่อสารกับประชาชนได้ง่ายขึ้นนะครับผมนโยบายของเราอ่ะเราควรจะสามารถขายของที่มันขายยากได้ เพราะจริงๆแล้วประเทศอาจจะต้องการนโยบายที่มันยากๆมาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ก็จะมีนโยบายอีกเซตหนึ่งไว้ไว้ไว้สื่อสารกับประชาชนให้ง่ายขึ้น จริงๆมีการพัฒนามาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมก็เดี๋ยว จะค่อยๆออกมาแต่วันนี้แค่เล่าธีมเฉยๆว่ามันมีธีมสร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน ซึ่งอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า back to basic ก็คือพยายามจะพูดให้มันง่ายนโยบายที่มันเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายเข้าถึงประชาชนง่ายแต่ที่บอกมันก็ต้องมีจุดสมดุลกันกับนโยบายที่มันเป็นภาพใหญ่ภาพโครงสร้างกว้างๆซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาหรือว่าใช้การอธิบายมากหน่อยแต่ว่าหาจุดสมดุลตรงนี้ให้ได้ครับผม ก็ผมเข้าใจว่าอันนี้ก็ยากนิดนึงเนาะแต่ว่าอย่างน้อยๆเด็กและเยาวชนก็ควรจะต้องได้รับการผ่อนผันแล้วก็ควรจะต้องได้รับการพิจารณาที่แตกต่างจากผู้สูงคนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับผมฉะนั้นจริงๆแนวคิดของเราก็คือจริงๆเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยกฎหมายทั่วไปเนี่ยมันมีกฎหมายพิเศษสำหรับเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ควรจะต้อง apply สิ่งเหล่านี้มาให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ด้วยเพราะอย่างน้อยเขายังเป็นเด็กและเยาวชนอาจจะเขายังมีโอกาสที่จะเติบโตไปข้างหน้าต้องเยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรจะต้องให้โอกาสเขามากกว่าหน่อยครับผม
การนิรโทษกรรมเหมาเข่งเลย
ผมคิดว่ามันคงต้องหาจุดสมดุลถ้าเราอยากให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับผมถ้าเราจะบอกว่า เนี่ยเหมาเข่งไปเลยอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าหลายๆฝ่ายก็คงไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นทีเนี้ยถ้ามันไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นก็แปลว่า มันก็จะมีเด็กและเยาวชนอีกหลายคนที่ยังติดอยู่ตรงนั้นทั้งที่ความจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำความผิดมากกว่าหรือว่าอย่างน้อยเขาควรจะต้องมีโอกาสในการแก้ตัวมีโอกาสในการกลับเข้าสู่สังคมมากกว่าผู้ใหญ่บางคนหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจุดสมดุลก็คือทำยังไงที่สามารถช่วยเด็กๆออกมาได้ก่อนช่วยเยาวชนช่วยอนาคตของชาติออกมาได้ก่อนนะครับผม
กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองในความเห็น
ก็ผมคิดว่าจริงๆแล้ว สถาบันก็เป็นที่รักของของประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ควรจะถูกเอามาใช้ในการกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับการ วิจารณ์อย่างสุจริตนะครับอย่างสุจริตนะครับอย่างสุภาพอย่างอะไรมันก็ควรจะต้องทำได้อยู่ในขอบเขตของมันมันถูกใช้ในการเมืองมากเกินไปแล้วกันผมถ้ามันสามารถปรับให้มันให้มันมีความเหมาะสมได้ก็ดีอย่างเช่น อาจจะไม่ใช่ใครก็ได้สามารถฟ้องหรือเปล่าใช่ไหมครับคนที่ผู้ได้รับเสียหายเองจะต้องเป็นคนฟ้องเองหรือเปล่าเพื่อกันไม่ให้มันถูก เอามาใช้กลั่นแกล้งกันทางการเมืองอย่างเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างที่บอกว่ายังไงสถาบันก็เป็นที่รักของประชาชนอยู่แล้วการที่ คนบางกลุ่มใช้กฎหมายอันนี้มาทำร้ายหรือมากลั่นแกล้งคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าถามผมอ่ะมันเป็นมุมลบสำหรับสถาบันด้วยซ้ำนะในการดึงท่านลงมาเล่นตรงนี้ด้วยฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วอ่ะบางอย่างมันควรจะต้อง มีขอบเขตให้มันชัดเจนนะครับ
มีเรื่องการแจกอะไรเงี้ย
อืม
เป็นการหาเสียงข้างหน้า
ก็อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ของประชาชนครับก็อย่างที่บอกว่ามันคงทุกอย่างก็ต้องทำเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์ถูกไหมครับมันจะเป็นการแจกมันจะเป็นการ เพิ่มรายได้มันจะเป็นการเพิ่มสร้างโอกาสมันจะเป็นการล้างหนี้ทำยังไงให้ประชาชนสามารถอยู่ดีกินดีได้มันอาจจะทำในหลายรูปแบบครับผมบางอย่างก็อาจจะจำเป็นทำยังไงให้คนเข้ามาในระบบแล้วเขาได้รางวัลจากตรงนั้นอย่าง negative income tax เป็นต้นใช่ไหมครับแต่มันก็อันนั้นจะเรียกว่าแจกหรือเปล่าก็เป็นการให้ incentive ให้คนเข้ามาในระบบยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยลดค่าใช้จ่าย ของประชาชนเนี่ยไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันเนี่ยอันนั้นถือว่าเป็นการแจกหรือเปล่านะครับอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ของประชาชนนะครับผมเราคิดว่าเราก็พร้อมผลักดันทุกอย่างคงไม่ได้แจกหมื่นแล้วครับผมผมคิดว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นรูปแบบการการช่วยเหลือสร้างโอกาสให้ประชาชนสามารถสร้างรายได้ด้วยด้วยตนเองได้หรือจะเป็นการให้เขามีหุ้นส่วนในโครงการบางอย่างของรัฐก็ได้ทุกคนเป็นเจ้าของนโยบายของรัฐหมดเลยถ้าเกิดนโยบายดีทุกคนก็ได้ประโยชน์ด้วย อะไรอย่างนี้เป็นต้น ผมคิดว่าอย่างที่บอกว่าพรรคเราเป็นสถาบันการเมืองที่อยู่มานานเนาะเราไม่สามารถบังคับให้ใครอยู่กับเราได้ถูกไหมครับที่คนสมัยก่อนที่คนเข้ามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเยอะๆเนี่ยเพราะเขามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีศักยภาพในการสร้างนโยบายใหม่ๆแล้วก็มีศักยภาพในการผลักดันนโยบายเหล่านี้ไปสร้างประโยชน์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้พอเราไม่ได้เป็นรัฐบาลพอเรามีปัญหานายกของเราถูกตัดสิทธิ์สองท่านผมคิดว่าก็มีบุคลากรหลายๆท่านที่มองว่าเอ้ยอย่างนี้พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่สามารถทำหน้าที่เหมือนเดิมได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าหลังจากการยกเครื่องคราวนี้ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถดึงความเชื่อมั่นนั้นกลับมาดึงความศรัทธานั้นกลับมาแล้วผมคิดว่าบุคลากรหลายๆคนก็จะไหลเข้ามานะครับผมจริงๆแล้วไหลออกก็มีแต่ไหลเข้าก็มีแล้วเผลอๆไหลเข้าจะมีมากกว่าไหลออกด้วยซ้ำนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นภัยคุกคามของพรรคเพื่อไทยพรรค ไทยรักไทยพรรคประชาชนไทยและประวัติศาสตร์ของพรรคของเราเนี่ยมันมีนิติสงครามมาด้วยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับเราก็มีความรอบคอบมากขึ้นตลอดอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถผลักดันนโยบายอะไรได้เต็มที่เพราะเราต้องมีความรอบคอบด้านนี้ด้วยแต่อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นมาตรฐานที่เราต้องบริหารเป็นมาตรฐานที่เราต้องทำมันเราพรรคเพื่อไทยบริหารสูงกว่ามาตรฐานพรรคอื่นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำให้ทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับมันก็ทำให้เราต้องขยันทำงานกับคนอื่นทำให้เราทำงานให้ มีประสิทธิภาพกับคนอื่นเขา
ฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุด
ก็ผมคิดว่าแย่ที่สุดก็คง ยุบพรรคการเมืองใช่ไหมครับผมคิดว่ามันเคยมีประสบการณ์ในการพรรคบางพรรคถูกยุบพรรค สี่ห้าวันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเพื่อไม่ให้สามารถตั้งองคาพยพใหม่ขึ้นมาขึ้นมาลงสนามเลือกตั้งได้ทันมันก็มันก็คงจะเป็นไปได้นะครับแต่พรรคก็มีการพูดคุยแล้วก็มีแนวทางในการรับมืออยู่ครับผม อันนี้ผมว่าคือ ผมว่า คุณทักษิณชินวัตรเป็นผู้ก่อตั้งพรรคขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันมี ดี เอ็น เอ สไตล์การทำงานของท่านอยู่ในพรรคเพื่อไทยของเรานะครับผม ผมคิดว่าความผูกพันมันไม่ได้ไปไหนไม่ได้ลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้นยังไงมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับ แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ดี เอ็น เอ ของชินวัตรเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการ ในการผลักดันแนวคิดในการวางพื้นฐานของพรรคอย่างบอกว่าเราทำงานด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าคนอื่นเราทำงานด้วย ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาจริงๆว่านโยบายของเราสามารถทำประโยชน์ให้ประชาชนจริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ที่ท่านนายกทักษิณชินวัตรท่านนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็หลายๆท่านที่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรเนี่ยได้ได้ส่งมอบแล้วก็ได้ปลูกฝังเข้ามาในพรรคของเราแต่มันก็มีตระกูลใหญ่ๆอื่นๆอยู่ต้องเยอะนะที่เราอาจจะไม่พูดถึงจึงรุ่งเรืองกิจก็อยู่กับเราอมรวิวัฒน์ก็อยู่กับเราเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความผูกพันตรงนั้นน่ะมันไม่ได้เคยหายไปไหนเลยนะครับมันก็อยู่กับเราตลอดเวลาแต่มันอยู่ในรูปแบบที่เป็น ดี เอ็น เอ ที่เป็นการผลักดันแนวคิดแล้วก็นโยบายของเรามากกว่าครับ ผมคิดว่าการเมืองมันก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องเปิดกว้างไว้นะครับแต่ถ้าในใจก็คือถ้าเราสามารถกลับมาเป็นพรรคที่สามารถบริหารได้โดยเป็นพรรคหลักพรรคพรรคเดียวเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะสามารถผลักดันนโยบายอะไรหลายๆอย่างออกมาได้ดีขึ้นเมื่อกี้เราก็ได้คุยกันไปแล้วว่าการที่มันมีพรรคร่วมหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้มีแนวคิดเดียวกันหรือไม่ได้มีวิธีการทำงานคล้ายๆกันเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถผลักดันนโยบายหลายๆอันออกมาให้ได้เป็นออกดอกออกผลได้ซึ่งมันก็เป็นผลเสียกับเราอย่างที่บอกหลายๆคนก็มองว่าเป็นความผิดของรัฐบาลเพื่อไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลคุณล้มนโยบายคุณล้มเหลวแต่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่านโยบายงานมันจำเป็นจะต้องใช้หน่วยงานที่มันอยู่ภายใต้พรรคร่วมในการผลักดันหรือเปล่าถ้าในใจจริงๆอ่ะถ้าพรรคเราเป็นพรรคหลักพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลก็น่าจะมีประสิทธิภาพที่สุดครับผมคิดว่าต้องดูจุดยืนของแต่ละพรรคตอนหาเสียงนะครับดูพฤติกรรมดูนี่ไอ้ดูการบริหารจัดการของแต่ละพรรคว่าจริงๆแล้วอ่ะแต่ละพรรคมีแนวคิดในการบริหารเหมือนเราหรือเปล่าใช่ไหมครับผมก็ผมคิดว่าจุดนั้นก็เดี๋ยวตอนหาเสียงหรือตอนแล้วก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้น
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรอบนี้ยังมีชินวัตรไหม
ก็ต้องรอดูครับผมผมคิดว่าเรายังไม่ได้ปิดโอกาสกับใครนะครับก็ ค่อนข้างโอเพ่นก็กำลังหารือกับหลายๆฝ่ายอยู่ครับอย่างที่ผมก็อย่างที่ผมเรียนไปผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยกับ ดี เอ็น เอ ของชินวัตรเนี่ยสำหรับประชาชนแล้วมันก็ถูกเชื่อมมากับคำว่าเอ้ยสามารถทำให้นโยบายไปถึงประชาชนได้จริงถูกไหมครับถ้าถามผมเนี่ยการใช้นามสกุลชินวัตรไปช่วยหาเนี่ยมันก็คือการใช้ ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทยไปช่วยหาเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไร
แคนดิเดตนายกนี่ represent อะไรบ้าง
ผมคิดว่ามันต้องหลาย ๆ อย่างอย่างที่บอก ดี เอ็น เอ การทำงานนะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตระกูลแต่เป็นการทำงานสไตล์การทำงานของพรรคเพื่อไทยนะครับผมแล้วก็ สามารถสื่อสารกับประชาชนได้ในทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่เป็นชนชั้นกลางคนที่มีรายได้น้อยคนที่มีรายได้สูงต่างประเทศก็ต้องสื่อสารได้ด้วยนะครับสามารถสื่อสารได้ในหลาย ๆ มุมผมว่าต้องเป็นคนที่ all rounder อ่ะไม่รู้จะใช้คำภาษาไทยว่าอะไรคือครบครบเครื่องครบถ้วน
รอบหน้าเป็นรัฐบาล
แน่นอนครับผม ผมคิดว่าด้วยด้วยความพยายามแล้วก็ความเชื่อมั่นความศรัทธาที่ที่เราจะทำในช่วงทั้งตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนเลือกตั้งผมคิดว่าเราจะอยู่ในจุดที่สามารถตัดสินใจได้ดีกว่ารอบที่แล้ว
พลังชีวัตกับพลังเพื่อไทยวันนี้ยังถือว่าอยากจะได้สิบล้านเสียงตามที่ประกาศ
แน่นอนครับผมอย่างน้อยนะ
ไม่ต่ำกว่าเดิม
ไม่ต่ำกว่าเดิม